พวกคอมตัดต่อ
ฝนตก ติดแปติดเชิงชายได้ 3 ตัว
ไอ้เกียร์ตอนติดนั่นก็ไม่ถ่ายไอ้สีแดงๆอะเนาะ ก็ไม่ถ่าย เฮ้ยเก็บกล่องสองกล่องให้มันจะได้พัดส่งน้ำไป
แล้วหมูไม่ถ่ายตอนนี้ตอนที่ว่าเราทำอ่ะ จะดี
ทำอะไร
ไอ้นี่มันหลุดไหมเนี่ย
ตอนทำพวกเนี้ยไงเราสาธิตให้เขาให้ดูไง
เอานี่เราก็ถ่ายมาตอนเราฝนมันตกแล้วเรามานั่งคุยกันก็ได้ก็มันทำอะไรไม่ได้ จานออสยิ้มนี่เดี๋ยวตั้งชื่อจานออสก่อน ฉายาจานออส
ไม่ต้องมานั่งหรอก นี่มาขาย อ้าวขาย
ไม่น่ารอดหนูหรอก ดูแล้ว
เฮ้ยไปเอาน็อตมาเอาน็อตมา
อะไรไม่น่ารอด
เนี่ย
700 700
ก็นั่นแหละ ไม่น่ารอดหรอก
ฝนตกทำงานไม่ได้เก็บเครื่องไม้เครื่องมือกลับบ้าน ติดเชิงชายได้3ตัว
นี่
สี่อ่ะ
สามได้ไงวะ นี่ตัว เดี๋ยวกัน น็อตนี่ ไม่ใช่ ได้สี่ตัว
แล้วเมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ยฝนก็ตก
ผมว่าลุงเก่งอยู่บ้าน
จะมาทำอะไรมัน
บ้านน้าหมูอะครับ
มาทำอะไร
ผมจำได้
มันมากี่คน
2 3ไอ้ไผ่แล้วป้าหมูลุงเก่ง รถเครื่องน่าไปบ้านพ่อบ้านแม่ป้าหมูมา
เออ
มาทำอะไร
ตากฝนมาเขายังมองเราอยู่เลย ผมยังกวักมือเรียกเขาอยู่เลย
ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ สั่งมองไม่ทัน
ใช่ไม่ใช่ไม่รู้อะไปถึงไงหมูยืมตังค์หน่อย
กูไม่มีตังค์ให้ยืมหรอกกู
ไม่มีตังค์ให้ยืมหรอก
งานไม่มาทำกูไม่มีให้ยืมหรอก
มึงยังไม่ยอมทำงานให้กู
คุยนะ
มีให้ทำไม่ทำ
โอ้วันนั้นโคตรหัวเสีย
มีงานให้ทำนั้นไม่มาทำ
วันนี้ว่าเอาตังค์กับหมูตองคืนอ่ะ
ทำไม
น้ำไม่มีกินตั้งแต่หัววันหมูก็ไม่รู้ว่าน้ำไม่มีกิน
เฮ้ยเอา เวลานั้นมันอยู่ที่หน่อยวัน เดี๋ยวว่าเดิน เดินแล้วมันกระโดดไป หน้า
ก็ตอนนี้ก็เหลือมุงหลังคา
ใช่
เรียบร้อย
ครับ เห็นหมด
ดำทีเดียวไปเลย
เหมือนมันไม่อะไรไม่รู้มันเหมือนมันไม่ดียังไงไม่รู้